สวัสดีค่ะทุกคนก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minguring Channel นะคะ ในวันนี้แอดมินจะมาเอ่อรีวิวเกม HIDE N SEEK นะคะ เป็นเกมแนวซ่อนแอบนะ ที่ก็เล่นออนไลน์นะคะ หรือว่าจะเล่น multiplayer ก็ได้ อันนี้ก็จะให้เราได้เลือกนะคะ ว่าจะเป็นคนซ่อนหรือเป็นคนหานะ อันนี้แอดมินก็จับได้เป็นคนซ่อนนะคะ ก็ต้องแปลงร่างสิ่งของต่างๆที่เขาเอามาให้นะ อันนี้เราก็เออจะเลือกเป็นต้นไม้นะคะ หาที่แอบนะคะ อย่าให้เออย่าให้คนที่แบบตีเราอะจับได้ กราฟิกก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจก็ดาวน์โหลดเล่นได้เลยนะ แอดมินทิ้งไว้ใต้คลิปแล้ว โอเค ได้ที่แล้วก็รอนะคะ รอคนมาหา สาม สอง หนึ่ง go โอเค อันนี้เราก็คอยระวังนะคะ อย่าให้ใครจับได้ เพื่อนๆเราก็จะแอบอยู่ตรงนี้นะ แล้วเวลาในการเล่นนะคะ ก็จะใช้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ วินาทีนะ ก็ต้องเอ่ออยู่ให้ได้นาน แล้วใครที่อยู่ได้นานที่สุดนะคะ ก็จะได้คะแนนมากที่สุดด้วยนะ โอเค เราก็ต้องรอคนมาหานะคะ ต้องระวังเลย แมปก็จะไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ ก็หาที่ซ่อนได้ง่ายอยู่นะ เอ้ย มีคนมา เอ้ย โอเค ผ่านแล้วหนึ่ง เฮ้ย น้องวัวช่วยไว้ ไปเลยไปเลย อย่า อย่าหานะ โอเค อุ้ย เพื่อนเราโดนแล้วปะเนี่ย เพื่อนเราโดนเต็มเลย โอเค เรายังปลอดภัยอยู่นะคะ เฮ้ย ทำไมมารุมกันตรงนี้ เฮ้ย โอ้ย เรียบร้อยแล้ว คือก็ <laughs> โดนไปแล้วนะคะ โดนประมาณ เก้าสิบ วินาที อ่ะ เพื่อนเราก็จะอยู่ตรงนี้ เพื่อนเราจะเหลืออีกสอง สองคนนะคะ อ้าว โดนแล้ว เหลือหนึ่งแล้ว โอเค เฮ้ย ไอตัวนั้นมาพุ่งมานี่เลยอะ มันพุ่งมาเลยค่ะ อ้าว เรียบร้อย อันนี้แอดมินก็เพิ่งเล่นนะคะ จะอยู่ที่เลเวลหนึ่ง ก็เป็นฝ่ายแพ้นั่นเองค่ะ เอาละ คราวนี้เราได้เป็นฝ่ายหาบ้างแล้วนะ ก็จะให้ผู้เล่นนะคะที่ไปแอบก่อน โอเค เราจับได้เป็นฝ่ายหานะ ก็จะมีไอเทมต่างๆนะคะ ให้เราได้เลือก skill ด้วย อันนี้ก็จะให้ศึกษาแผนที่ก่อนนะคะ ว่าตรงไหนที่พวกซ่อนแอบน่าจะไปแอบนะ ก็แมปก็ถือว่ากว้างอยู่นะ โอเค ระวังรอนะคะสิบวินาทีก็ศึกษาแผนที่ไปก่อน ก็เล่นห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง go เอาละเราไปเลย ตามหา แต่อันนี้ต้องระวังด้วยนะคะ เพื่อนๆเห็นมุมซ้ายข้างบนไหมมันก็จะมีหัวใจนะ ถ้าเราตีผิดที่นะคะ หรือว่าไม่โดนคนที่แอบนะ ก็จะทำให้หัวใจลดนั่นเองค่ะ โอเค เราก็ต้องเลือกตีด้วยนะ อย่าตีมั่วซั่วนะคะ ค่อยๆค่อยๆคำว่าอันไหนที่น่าเป็นไปได้ เนี่ย อ้าวอ้าวเพื่อนเอาไปแล้ว เพื่อนเจอแล้วสอง เออ เราพุ่งเข้ามานี่เลย เฮ้ย อันนี้น่าสงสัยว่ะ อันนี้น่าสงสัย เอ้ย ได้ ตีได้ ก็จะประมาณนี้นะคะ วิธีการเล่น นี่ก็จะมีใจให้เราด้วย โอเค เราไฟชนะ เราตีได้หนึ่งตัวนะ เราก็เลือกแล้วว่าเราจะเป็น โอเค ได้ไฟซ่อนนะคะ ไฟซ่อนก็มีความสนุกอยู่นะ อันนี้เลือกเป็นอะไรดี มีไก่ เออ ลังส้ม ต้นไม้ บ้านนะคะ ก็เลือกตามที่เพื่อนต้องการได้เลย โอเค แอดมินเลือกเป็น เอ่อ ส้มนะ ต้อง ต้องแอบให้เนียน แอบตรงนี้ก็จะดีไหม จะดีไหม นี่ก็ไม่ได้ เดี๋ยวไม่เนียน จับได้ โอเค ห้า สี่ ตรงนี้เลยแล้วกัน หาที่ไม่ได้ เนียนไหม เนียนไหม โอ้ แต่ฟังแอบนะคะ จะเป็นสิบ เพิ่มมาสิบคนนะ เฮ้ย เอาแล้ว ผ่านไป ผ่านไป เฮ้ย ตัวนี้ ทำไมพุ่งมานี่ โอ้ย อื้อหือ พุ่งมามันรู้เลยนะ โอเค เรามาดูเพื่อนกันดีกว่า โอ้ย เนียนอยู่นะตรงเนี้ย โอ้ ต้นไม้นี่ก็เนียนนะเนี่ย เกมก็เล่นไม่ยากเลยนะคะ แค่ซ่อน ใครจะได้ซ่อนก็ไปซ่อนนะ แต่แอดมินชอบเป็นฝ่ายซ่อนมากกว่า มันดูตื่นเต้นดีนะคะ เออ เออ ซองจดหมายมันอยู่ใกล้วัวนี่นะ เอาแล้ว มีสองตัวพุ่งมาตรงนี้ อ้าว เพื่อนเราโดนแล้ว อ่า โดนไปแล้วครับ ซองจดหมาย เหลืออีกหนึ่ง อีกหนึ่ง โอ้ย หนึ่ง เรียบร้อยไหม เรียบร้อยไหม เรียบร้อย
แอดมินก็จะมารีวิวสั้นๆประมาณนี้นะคะ หรือว่าใครอยากให้แอดมินแนะนำเกมไหนหรือว่ารีวิวเกมไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะ